ครับ Mor Thoth 915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับค่ำคืนนี้เป็นวันที่ 14 พฤศจิกายน ปี 2568 หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน random ในหัวข้อไพ่เล่าเรื่องความรู้สึกของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณเขาอยากสื่อสารอะไรผ่านไพ่ไปหาคุณในค่ำคืนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ และหมอโต๊ดจะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นในทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ด 915 Tarot ด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงาน และความรู้สึกของคุณในตอนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณ ไพ่เล่าเรื่องความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณเขาอยากสื่อสารอะไรผ่านไพ่ไปหาคุณในค่ำคืนนี้ขอเช็คไพ่ในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ความเบื่อความไม่ได้ดังใจไม่มีอะไรที่ได้ดังใจกับเราเสมอไปในสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่เติมเต็มเป็นฝ่ายเราที่ห่วงใยเป็นฝ่ายเราที่ยื่นถ้วยแห่งความรู้สึกก็คืออารมณ์และความรักและความห่วงใยให้กับเขาในวันนั้นแต่เขาไม่เคยหันกลับมาแคร์ไม่เคยหันกลับมาสนใจในวันที่เรากลับมาถือถ้วยแห่งความรู้สึกในวันที่เรากลับมาถือหัวใจของตัวของเราเองในตอนนี้เราจะเป็นฝ่ายที่กลับมาคิดกันกลับมาทบทวนและกลับมาชั่งใจในความรู้สึกของเราว่าในวันนั้นเราได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดแล้วแต่ในสิ่งที่เราเลือกที่จะเดินถอยเราจะเลือกเดินออกมาด้วยความ รู้สึกที่แท้จริงของเราในตอนนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ง่ายเหมือนเดิมแล้วตอนนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังหลุดพ้นออกจากผลวิบากกรรมกรรมก็คือการกระทำนะครับพฤติกรรมและการกระทำไม่มีใครที่แก้ไขกรรมและการกระทำให้กับใครได้แต่การที่เรายิ่งเสริม ในจิตวิญญาณในความรู้สึกของเราในวันที่เรากลับมาเห็นในความรู้สึกและในวันที่เรากลับมามีจิตวิญญาณและกำลังได้ยินเสียงแห่งความรู้สึกของเราเรากำลังกลับมารักตัวของเราเองมากขึ้นมีพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟนะครับเป็นพลังงานไพ่ความหนักแน่นคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่คอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือคอยเกื้อกูลคอยเกื้อหนุนหรือตอนนี้เราอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเขาแต่เขาเป็นฝ่ายที่ร้อนรนร้อนใจอยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีคุณนะไม่มีพลังงานไพ่8เหรียญนะครับความตั้งใจความทุ่มเท ความพยายามกว่าจะเริ่มรักกว่าจะเริ่มผูกพันมันต้องใช้เวลามันต้องใช้ความเสมอต้นความเสมอปลายแต่ตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ถามกับความรู้สึกหรือถามกับหัวใจของคุณเองว่าคุณยังพร้อมให้อภัยหรือคุณยังพร้อมให้โอกาสกับเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของเราหรือเปล่าคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ยังตัดเขาออกจากความรู้สึกไม่ได้เพราะมันยังมีพลังงานให้ความผูกพันความผูกมัดเราเป็นฝ่ายที่รักเขาในวันนั้นเราเป็นฝ่ายที่แคร์ใจกับเขาในวันนั้นอยู่นะมีพลังงานไพ่สี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้านี่คือพลังงานไพ่ความลงหลักการปักฐานการสร้างอนาคตให้กับตัวของเราเองหรือการที่เรากำลังคิดถึงความมั่นคงในเรื่องการงานในเรื่องบ้านเรือนในเรื่องทรัพย์สินในเรื่องเงินทองของเรามีพลังงานไพ่ใน6เหรียญนะครับ6เหรียญคือพลังงานไพ่การช่วยเหลือหรือมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือหรือมีคนที่คอยอุปถัมภ์คอยเกื้อกูลคอยเกื้อหนุนคอยดูแลคอยห่วงใยหรือในช่วงนี้มีกัลยาณมิตรที่เข้ามาคอย support ในเรื่องความรู้สึกในเรื่องจิตใจของคุณ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้คำพูดคนเปลี่ยนได้ความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้แต่ในตัวตนของคุณคุณจะถามในตัวตนของคุณเองว่าในตอนนี้คุณเปลี่ยนไปตามห้วงกาลเวลาหรือเปล่าแต่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในวันที่เป็นปัจจุบันของคุณเสมอวันเวลาอนาคตที่ยังมาไม่ถึงอดีตที่หวนคืนไม่ได้ในทุกสิ่งทุกอย่างแก้ไขได้ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันและวันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์โชคชะตาและวันเวลาดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันนะมีพลังงานไพ่ใน9ถ้วยนะครับเป็นพลังงานไพ่ Eight of Wands Eight of Wands คือการเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นใหม่ได้ที่ตัวของเราเองเราแก้ไขใครไม่ได้เราให้ใครคิดเหมือนเราไม่ได้เราให้ใครทำตามใจของเราไม่ได้ใจในวันที่ใจเขาหมดใจในวันนี้เป็นฝ่ายเราที่เริ่มต้นกับตัวของเราเองมีพลังงานไพ่จัตติกชาวตุลลัคนาตุลนะครับ กฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอนะใครผิดคำมั่นใครผิดสัญญาใครผิดข้อตกลงกรรมกำลังทำงานนะครับเป็นพลังงานไพ่ความละเอียดของคุณคุณเป็นคนที่วางแบบแผนคุณเป็นคนที่มีเป้าหมายคุณเป็นคนที่มีความเป็นตัวเองและเป็นคนที่รักความยุติธรรมในสิ่งที่คุณพูดไปแล้วคุณจะทำให้ได้ในสิ่งที่คุณพูดถ้าคุณทำไม่ได้คุณจะไม่พูดออกมาในสิ่งที่คุณทำไม่ได้นะมีพลังงานไพ่เดี่ยมพระเทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เกื้อหนุนหรือการที่คุณกับเขายังมีพลังงานไพ่คู่เข้ามาเป็นพลังงานไพ่คำมั่นและคำสัญญาทำไมยังถึงตัดเขาคนนั้นออกจากความรู้สึกของเราไม่ได้เพราะมีคำมั่นคำสัญญาคำผูกพันคำผูกมัดและมีกรรมที่เข้ามาสัมพันธ์กันทำให้จิตเราว้าวุ่นทำให้จิตเราไปผูกมัดกับคนที่ยังรักคนที่แคร์ในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รักเราแต่ในวันที่เขาหลงไปในวันที่เขาพลาดผิดเขาขาดความรู้สึกที่เคยดูแลและความรู้สึกที่เคยห่วงใยทุกคนมีกรรมและมีบุญที่เคยสัมพันธ์กันถึงต้องมาพบเจอกันเราเคยพบเจอกันมาก่อนแล้วเราเคยเรียนรู้ในโลกใบนี้มีทั้งอารมณ์และความรู้สึกที่เข้ามากระทบจิตใจของเราเราเป็นคนที่กำหนดในอารมณ์และความรู้สึกที่ปล่อยวางการที่ปล่อยวางในเส้นทางเดินของเราทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่อง ยากนะครับในเส้นทางเดินการปล่อยวางในอารมณ์และความรู้สึกแต่การที่เรามีสติเราจะสามารถกำหนดจิตของเราได้ยิ่งจิตเราเข้มแข็งยิ่งใจของเราเข้มแข็งเราจะสามารถกำหนดในโชคชะตาและในวันที่เป็นตัวตนของเราที่แท้จริงในวันนี้จะไม่มีอะไรที่มาทำร้ายคุณได้ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ความเศร้าความเสียใจความสุขความสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างมาแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็จากกันไปวันเวลาต่างๆจะมากระทบในวันเวลาที่เป็นวันห้วงวันเวลาที่เราได้มาพบเจอกันหรือมีคนที่อยากวนย้อนในวันเวลาที่ให้ได้มาพบเจอกับคุณในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันหรือมีคนที่กำลังอธิษฐานขอพรให้คุณหวนกลับให้คุณหวนคืนคุณกับเขายังมีพลังงานให้การที่เคยอธิษฐานจิตร่วมกันไปผูกจิตไปผูกใจไปผูกดวงร่วมกันมามันถึงจะต้องมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งคุณกับเขายังไงก็ไปไหนจากกันไม่ได้นะครับขอดูพลังงานไพ่ใน ตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับว่าในตัวตนของเขาเป็นยังไงบ้างนะมีพลังงานไพ่ใน The Star นะ The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มีคนที่เข้าหาเยอะในสิ่งที่มีคนที่เข้าหามีคนที่เข้ามาลองใจความรักคือการที่อยู่ด้วยกันแล้วความเชื่อมั่นความเชื่อใจซึ่งกันและกันในวันนี้คุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใครในสิ่งที่เขาไปเรียนรู้เขาอยากกลับมาเยียวยากลับมารักษาหัวใจของคนที่รักของคนที่แคร์การที่เรากลับมาแล้วให้ลืมกับอดีตที่ผ่านไปเพราะกับอดีตที่ผ่านไปมันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ไม่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากกลับมาชดเชยในวันที่ขาดหายไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน10ไม้เท้านะ10ไม้เท้าคือการแบกภาระความทุ่มเทหรือตอนนี้เขากำลังตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อพิสูจน์ตัวของเขาเองพัฒนาตัวของเขาให้เท่าเทียมกับคุณเพื่อที่จะดูแลกันได้ความรักคือการที่ต่างฝ่ายต่างดูแลซึ่งกันและกันนะมันมีพลังงานไพ่การที่เป็น The Fool เนี่ยคือไพ่ของการที่ไม่มีคุณแล้วมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างช่างว่างเปล่าเหลือเกินในวันที่ไม่มีคุณแล้วเขาหันไปทางไหนเส้นทางเดินไม่รู้ว่าจะเดินไปในทิศทางไหนไม่รู้ว่าจะเดินไปในแบบไหนนะมีพลังงานไพ่การล่องเรืออยู่ตามลำพังเขากำลังผ่านคลื่นลมผ่านมรสุมผ่านอุปสรรคคิดถึงวันที่เคยมีคนที่เคยให้กำลังใจเขาในวันที่เขาทุกข์ในวันที่เขาเศร้าในวันที่เขาเสียใจคุณคือแรงผลักดันที่ทำให้ชีวิตของเขาก้าวต่อไปความรู้สึกที่ต่างฝ่ายต่างไปเรียนรู้ในวันที่ไม่มีกันวันที่เราได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งคำมั่นและคำสัญญาที่เขาจะสัญญากับคุณเขาจะไม่ทำผิดสัญญาอีกแล้ว The Sun ความสุขความสำเร็จความสมหวังเขาอยากกลับไปเห็นแววตาที่อบอุ่นรอยยิ้มและความรู้สึกเสียงของคุณยังก้องอยู่ในความรู้สึกและความคิดของเขาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คิดถึงไออุ่นความรู้สึกที่รักคุณมากขึ้นในตอนนี้นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Temperance สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันเหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันหวนกลับสายน้ำที่ไม่มีวันหวนคืน ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาไม่มีวันตัดขาดกันได้นะยิ่งพยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ยิ่งผูกพันยิ่งผูกมัดยิ่งเจ็บปวดตอนนี้เขากำลังได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดมากกว่าคุณที่เจ็บปวดในวันนั้นในวันที่เราอยู่ได้ในวันที่เราแคร์ใจตัวเองยิ่งคุณมีพลังงานบวกมากเท่าไหร่เขาจะยิ่งเจ็บปวดมากเท่านั้นเพราะมีพลังงานให้ความผูกมัดความผูกพันกรรมที่สัมพันธ์กันจะมีพลังงานให้การที่วันเวลาที่จะเป็นวันเวลาที่ หมุนเปลี่ยนเวียนไปและวันเวลาจะมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันเวลาที่ถูกต้องคนที่ถูกต้องเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะไม่มีใครที่บังคับใจใครได้ที่เทิดกันการที่เราเลือกที่จะถอยแล้วคนที่หมดรักหมดใจสุดจะลังสุดจะยื้อเราก็ต้องเป็นฝ่ายปล่อยไปเพราะในสิ่งที่ผ่านมาเราได้ทำในสิ่งที่ให้ใจกับเขาเกินในความรู้สึกไปแล้วแต่ตอนนี้มีคนที่กำลังคิดถึงวันที่คุณเคยรักวันที่คุณเคยแคร์เขาคิดถึงคุณมากเขาอยากกลับไปขอโทษคุณเขาอยากกลับไปพบเจอคุณเขาจะดูแลคุณเขาจะเอาใจใส่คุณนะในทุกเรื่องราวในตอนนี้คุณก็รู้อยู่ในใจของคุณอยู่ว่าเขารักคุณว่าเขาแคร์คุณว่าเขาคิดถึงคุณเพราะความรู้สึกของคุณจะสัมผัสถึงคนคนหนึ่งที่อยู่ในความรู้สึกเขากำลังเข้าไปในความรู้สึกและเขาเข้าไปในจิตวิญญาณและความรู้สึกระหว่างคุณกับเขานะครับเป็นปัญหาไพ่ใน Two of Pentacles นะความโลเลการชั่งใจหรือเขาอาจเป็นฝ่ายที่กำลังชั่งใจในความคิดในความรู้สึกของเขาอยู่ในตอนนี้ว่าในสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทำผิดกับคุณไว้เยอะทำผิดกับคุณไว้มากทำให้คุณเศร้าไว้เยอะทำให้คุณเจ็บไว้มากในคำพูดในการกระทำท่านไม่อยากเจอพลังงานเก่าๆไม่อยากเจอพลังงานเดิมๆให้ตัดพลังงานที่ลบออกไปการที่ชัดเจนก่อนในวันที่เราได้มาพบในวันที่เราได้มาเจอเราจะไม่เสียใจในวันข้างหน้าในสิ่งที่ต้องมีแบบแผนและต้องมีคำมั่นและคำสัญญาที่ให้แก่กันไว้น่ามีพลังงานไพ่ใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันความรู้สึกของเขากำลังสับสนกำลังลังเลกำลังชั่งใจกลัวคุณไม่เปิดโอกาสกลัวคุณไม่ให้อภัยเพราะใจของคุณเป็นยังไงเขาอาจเป็นฝ่ายที่กำลังอยากรู้ความรู้สึกของคุณในตอนนี้ว่าคุณยังรักว่าคุณยังแคร์เขาอยู่หรือเปล่าคุณบอกว่าถ้าคุณรักใครแล้วคุณรักด้วยใจเต็มที่คุณรักแล้วคุณรักด้วยความดูแลและความห่วงใยไม่ต้องมาอ่านใจคุณแต่ตอนเนี้ยเขาอาจเป็นฝ่ายที่ต้องถามตัวของเขาเองว่ายังพร้อมกลับมาแก้ไขในพฤติกรรมในการกระทำในการดูแลการที่ดูแลใจของคนที่รักการใช้หัวใจแลกหัวใจนะครับความรักคือการที่ใช้ความรู้สึกแลกความรู้สึกการเข้าใจความคิดเข้าใจความรู้สึกของคนที่รักคนที่เข้าใจความรู้สึกของคนที่รักเขาจะเข้าใจเหตุผลในความรู้สึกเดียวกันที่ไปไหนจากกันไม่ได้คนที่จะอยากพร้อมที่จะดูแลคนที่ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันและคนที่ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนต่างฝ่ายต่างให้ใจต่างฝ่ายต่างให้ความรู้สึกมีพลังงานให้การวางแบบแผนการวางแผนการที่จะกลับไปในความรักในความสัมพันธ์หรือเขากำลังดูท่าที ดูอารมณ์ของคุณอยู่เพราะมีพลังงานไพ่ Knight of Swords ขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ว่าคุณยังโมโหเขาอยู่หรือคุณยังโกรธเขาอยู่ในสิ่งที่ เขาทำผิดไว้กับคุณหรือเขาไม่มีหน้าที่จะติดต่อกลับไปในความรักในความสัมพันธ์เพราะกับสิ่งที่ผ่านมามันเกินที่จะให้อภัยในความรู้สึกของเขานะการที่ในตอนนี้เขากำลังกลับมาเห็นในจิตวิญญาณและความรู้สึกที่แท้จริงของเขาเขากำลังกลับมาไต่ตองกำลังกลับมาคิดตกผลึกตกตะกอนแห่งความคิดในตอนนี้ของเขาใจของเขาเป็นของคุณกระวนกระวายทุกครั้งที่คิดถึงคุณที่อยากกลับมาแก้ปัญหาที่อยากกลับมาพูดคุยที่อยากกลับมาเคลียร์ใจซึ่งกันและกันนะในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาพูดและการตามตื้อตามง้อคนที่รักและคนที่แคร์พร้อมที่จะให้อภัยกันหรือเปล่าสำหรับบางท่านอาจมีการที่ให้อภัยและให้โอกาสสำหรับบางท่านอาจเป็นการที่เราไม่ให้อภัยและเราไม่ให้โอกาสสำหรับบางท่านอาจจะเป็นการที่ไม่ให้อภัยและให้โอกาสกับเขาก็ได้นะอาจจะเป็นการที่ให้โอกาสและให้อภัยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน King of Swords นะมีพลังงานไพ่3เหรียญมีพลังงานไพ่ใน Four of Cup Four of Cup นี่คือความเบื่อความไม่ได้ดั่งใจในตอนนี้เขากำลังเบื่อตัวของเขาเองว่าทำไมเขาใช้ทำพฤติกรรมและการกระทำแบบนั้นของเขาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ใช้อารมณ์เหนือกว่าความคิดเหนือกว่าเหตุผลเหนือกว่า จิตใต้สำนึกเหนือกว่าความสำนึกในตัวตนของเขาในวันที่เขากลับมาสำนึกในวันที่เขากลับมาไต่ตองและการกลับมาคิดในตอนนี้ของเขาคุณคือคนที่พิเศษคุณคือคนที่สำคัญต่อใจของเขาในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ Nine of Cups เขาจะตามง้อคุณเขาจะตามตื้อคุณการกลับเข้ามาคราวเนี่ยเขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนอีกแล้วเพราะเขาไปเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้สิ่งต่างๆมาแล้วมีข้อเปรียบเทียบและมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่าไม่มีใครที่สำคัญที่สุดเท่าคุณแล้วคุณอยู่ในความฝันเขาหลับตาลงเขาครั้งใดเขาคิดแต่ถึงความฝันและความหวังที่คุณกับเขาเคยพูดคุยกันที่เคยมีความฝันที่เคยมีเรื่องราวเดียวกันในตอนนี้เขาอยากลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วมีคุณเป็นความเป็นจริงและความเป็นจริงนี้เขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนอีกแล้วเขาตามหาคุณพบแล้วเขาตามหาคุณเจอแล้วเขาจะอยู่เคียงข้างคุณเขาจะอยู่เคียงข้างคุณในตอนที่เขาไปแล้วในตอนนี้มีคนที่วนย้อนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์การพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งคุณจะบอกถึงความรู้สึกของเขา ของคุณให้เขาได้ฟังความรู้สึกในตอนนี้ของเขาเขาจะบอกความรู้สึกที่แท้จริงของคุณให้ฟังว่าเขารักคุณว่าเขาแคร์คุณว่าเขาอยากให้คุณได้ยินเสียงของเขาอีกครั้งหนึ่งนะขอดูทางไพ่ในข้อความของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณเขาอยากสื่อสาร อะไรไปหาคุณในค่ำคืนนี้นะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในข้อความของเขานะครับว่าข้อความของเขา มีพลังงานไพ่ในสี่เหรียญนะ คุณคือคนที่ขาดหายไป ในวันเนี้ยเขารู้แล้วเขาหันไปทางไหนเห็นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยทิ้งความทรงจำไว้ให้เขาความห่วงใยความดูแลความเอาใจใส่ หรือคุณเคย support ในเรื่องความรู้สึก support ในเรื่องการเงิน support ในเรื่องจิตใจให้กับเขา เขาจะเดินหน้าหาคุณ เขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเดินอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากมีคุณในทุกเรื่องราวอีกครั้งหนึ่ง ในตอนนี้เขามองแต่ภาพคุณเขาไม่มีเขาคนนั้น คนที่อยู่ในความรู้สึกของคุณอีกแล้ว ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่แอบเสียดายว่าในวันนั้นทำไมเขาถึงพลาดโอกาสที่ดีที่สุดที่ได้อยู่กับคุณไป หรือเขากำลังส่องโปรไฟล์คุณส่องรูปคู่คุณ กับเขาที่เคยถ่ายร่วมกันมีรูปที่คุณกับเขายังถือกันไว้อยู่ในมือมีพลังงานไพ่ใน Four of Cup นะ Four of Cup นี่คือพลังงานไพ่การตามหาโอกาสที่เขาจะกลับมาขอโอกาสและการพูดคุยความนิ่งของคุณความเฉยชาของคุณ เขากลัวใจคุณ เขาแพ้ใจคุณ เขาแพ้ทางคุณ เขากลัวใจคุณตัดจบไปก็ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังรู้สึกถึงความรู้สึกที่ กลัวที่จะเสียคุณไปจริงๆนะ ความรู้สึกในตอนนี้ของเขาจากคุณไปไหนไม่ได้อีกแล้ว เขาจะอยู่ดูแลคุณแม้ว่าคุณจะไม่ให้อภัยแม้ว่าคุณจะไม่ให้โอกาส เขาก็จะดูแลในความรู้สึกของคุณนะ เขาจะรอคุณกว่าจนที่เขาจะได้โอกาสและคุณจะให้อภัยกับเขานะครับเป็นพลังงานไพ่9เหรียญ ความสดใส ความโสดสวยรวยหล่อแบบคุณ ความเป็นอิสระ ความมั่นใจในตัวคุณเอง ในเหตุผลในตอนนี้ที่เขาจากคุณไม่ได้ เหตุผลเดียวก็คือเขารักคุณนะ เขาจะดูแลคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในเหตุผลตอนนี้คุณก็รู้ในความคิดของคุณ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่มี การหาเงินเก่ง หาเงินเยอะ หาเงินมากในตอนนี้ของคุณ คุณเป็นคนที่มีมุมมอง คุณเป็นคนที่มีเหตุ และมีผลทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุ มีคำตอบ มีคำถามในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Magician นะ มีพลังงานไพ่ใน The Star ชาวกลุ่มลัคนากลุ่มแสงดาวแห่งศรัทธาจักรวาลเวียงคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกัน คุณเป็นคนที่ไม่เหมือนใคร คุณเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสร้างความอบอุ่น มีความร่าเริง มีความสดใสนะ มีพลังงานไพ่ The Temperance นะ มันเหมือนมีพลังงานไพ่การที่คุณกับเขายังมีใจที่ผูกพันจิตที่ผูกมัดร่วมกันมา การพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะ มีการที่ให้อภัยและให้โอกาสและการเริ่มต้นกันใหม่นะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Two of Wands นะ มีพลังงานไพ่3ถ้วย 3ถ้วย 3ถ้วยในตอนนี้แรกๆเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไปแล้วโอเคไปแล้วมีความร่าเริงไปแล้วมีความสนุก แต่ตอนนี้ใจของเขากำลังว้าวุ่นและในวันที่เขาเหลือตัวคนเดียวไม่มีใครที่หันไปทางไหน ไม่มีคนที่เข้าใจ ไม่มีคนที่แคร์ใจ เขาคิดถึง The Empress คนที่เคยห่วงใยและคนที่เคยดูแลเขาดีที่สุดนะ มันเหมือนมีพลังความเติมเต็มและความเป็นครอบเป็นครัวสำหรับบางท่านมีลูกด้วยกันแล้วสำหรับบางท่านมีการที่วาดหวังถึงเรื่องอนาคตที่จะเป็นครอบเป็นครัว ซึ่งกันและกัน Queen of Pentacles ยิ่ง ยิ่งส่องคุณเท่าไหร่เขาจะยิ่งเสียดายคุณมากแค่นั้นนะเพราะมีพลังงานไพ่แต่เหรียญขึ้นมา ความสุขความสำเร็จความโดดเด่น ความมีชื่อเสียงในห้วงวันเวลาของเราโชคชะตาสิ่งต่างๆ ความรู้สึกต่างๆ ความรู้สึกดีๆนะหรือมีพลังงานไพ่ความคิดถึงความคิดถึงที่ยังคิดถึงซึ่งกันและกันอยู่ ความรู้สึกของคุณกับเขาต่างฝ่ายต่างยังคิดถึงกันอยู่นะมันมีความรู้สึกที่ ยังผูกมัดและเขากำลังคิดว่าในตอนนี้เขาต้องทำให้คุณให้อภัยและให้คุณให้โอกาสกับเขาให้ได้นะเขาอยากบอกคุณในค่ำคืนนี้ว่าเขาคิดถึงคุณมากเขาแคร์คุณมากเขารักคุณมากเขาอยากให้คุณรับรู้ในความรู้สึกในตอนนี้ของเขานะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ